วางในสังขารเสียได้ ย่อมเป็นการดี เทื่อนี้วางได้ส่ำนี้ คิดเทื่อหน้าวางอีก มึงคิดซื่อๆ กูบ่ไปนำมึง คิดอยากสิก ก็สิกซะเจ้า ข้อยสิอยู่นี่ วางไป วางไป โดนเข้ามันเก่งเด้ บ่คิดดนบาดนี้ พอคิดพอเว้าขึ้นฮู้ขึ้นเซา เอวังสีฆัง เอวังตุวตัง ฉับพลันทันทีทันใด เพิ่นว่า เมื่อเธอเกิดความคิดขึ้น เสยยถาปิ ภิกขเว ภะละวา ปุริโส เหมือนบุรุษผู้มีกำลัง ชิวหัคเค เขระบิณฑัง สังยูหิตวา อปกสิเลนะ วัมเมยยะ เหมือนบุรุษผู้มีกำลังเอาลิ้นตะล่อมน้ำลายไว้ปลายลิ้น แล้วก็ถ่มทิ้งโดยไม่ยาก ถ่มความคิด ถ่มสังขารออกไป จั่งซี้ นั่งจนโลเสยไปเว้ย จั่งซี้เป็นหยัง คันมันคิดว่าอยากเมือมื้ออื่น จั่งซี้ ถ่มถิ่ม <coughs> เฮ็ดง่ายๆ คือถ่มน้ำลายนี่เพิ่นว่า บ่แม่นข้อยเว้าเด้ พระพุทธเจ้าพาเว้า ชิวหัคเค เขระบิณฑัง เพิ่นว่านั่น ถามอาจารย์ประสิทธิ์ เพิ่นเก่งกว่าข้อย ชิวหานี่แปลว่าลิ้น ชิวหัคเค เขระบิณฑัง สังยูหิตวา เอาปลายลิ้นตะล่อมน้ำลายไว้ ก้อนน้ำลาย เขระแปลว่าน้ำลาย บิณฑะแปลว่าก้อน ตะล่อมน้ำลายไว้ในปลายลิ้นมันเป็นก้อน อปกิสเลนะ วัมเมยยะ ถ่มทิ้งโดยไม่ยากฉันนั้น เพิ่นว่า ถิ่มจั่งซี้ คิดอีหยังขึ้นมาจั่งซี้ อันนี้เราคิดเราอ้อยอิงอยู่เลย คือจั่งว่าสิคักสิแน่เอาก็ดอก อยากเซาเด้ ก็เสียดายหิน หินเพิ่นเสียดายความคิดเพิ่น โอ้ คือคิดดีแท้น้อง เพิ่นว่า คิดดีแท้ใด มานั่งสมาธินี่ บ่คือนอนคิดอยู่วัดใด คิดเมือนี่สิพาแม่ออกแม่ตนปฏิบัติธรรม เพิ่นว่าตั๊ว หาโอกาสจัดงานอย่างดี เพิ่นว่าเมือนี่สิเอาคักๆ คืออยู่นี่ล่ะ ว่าซั่น เมือฮอดบ้านได้อยู่ดอก จักสองมื้อสามมื้อ ตี 2 เพิ่นก็ลุกขึ้นมานั่งคือแท้ตั๊วอ่องต่อง ฮอดมื้อสองมานี่ ตี 2 ครึ่งเว้ย ฮอดมื้อสามมานี่ก็สิอืดๆ กว่าเก่าอีก มานั่งอยู่ ได้ดอกจัก 20 นาทีอย่างสูง จักหน่อยก็มือครัวใส่หมอน สมควรแก่เวลาแล้ว เพิ่นว่าตั๊ว อันมาอยู่นี่มันมีหมู่ มันเก่งนำหมู่เด้ เพราะฉะนั้นมันอยากเมือ ว่าซั่น นี่เราบ่ทันแจ้งเราห่อบาตรแล้วบุงยังบุงยังไว้ โว้ย ก็โพดเว้ย ดับ 7 มื้อหนึ่งก็สิบ่พอได้ ฝึกคักเจ้าของนี่ สุกคาต้นบ่ปานฝานหัวบ่ม เพิ่นว่า เพิ่นบ่มให้ บ่คือเจ้าบ่มเอง เพิ่นว่า มันนานสุกอยู่ต้นนั่น อยู่ซื่อๆ อยากให้มันดีเอาเอง อยู่วัดพุ้นมันบ่ดี คือหมากไม้นี่มันนานสุกหลาย เอามาฝานหัวบ่ม หมากหุ่ง ไม่ได้ก็หัวเป็นทั้งพุ้นก็ได้ บ่แม่นน้ำหมากฟ้องใส่กันแดงใจวายเบิดแล้วบ่นะ <laughs> ผ้าแข็งขาวกับน้ำหมากถือกันดีแต่ใด บัดเทื่อเฮาบ่มมันแล้วมันก็สุก เพิ่นบ่มให้บ่ปานเจ้าบ่มเอง เพิ่นว่า อยากจะให้มันดีเองเนี่ยมันไม่ดี คิดอยากดีมันก็ไม่ดี ต้องมาฝึก เรียกว่าอบรมบ่มนิสัย ไผสิมาอบรมเจ้าของได้ ท่อเจ้าของอบรมเจ้าของ แท้เฮาจั่งเอิ้นกันมาเป็นหมู่เป็นหมู่มาอบรมซอยกันนี่ เป็นพี่เลี้ยงกัน พระพุทธเจ้าเพิ่นย่องให้ได้มาเป็นหมู่นี่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นายโคบาลผู้ฉลาด เมื่อจะต้อนโคข้ามฝั่งแม่น้ำ น้ำเต็มเปี่ยมฝั่งในฤดูสลัทสมัย แม่น้ำคงคา ฝั่งทิศบูรพานู่น นายโคบาลผู้ฉลาด ตรวจดูท่าลงพร้อมทั้งท่าขึ้น อย่างปลอดภัย แล้วจึงต้อนฝูงโคลงไป ส่วนนายโคบาลผู้ไม่ฉลาด ตรวจดูแต่ท่าลงไม่ดูท่าขึ้น ต้อนฝูงโคลงไป หัวหน้าโคลงไปก่อน ต่อมาโคหนุ่มโคสาวโคใช้งานโคแก่โคเฒ่าก็ว่ายตาม ไปถึงฝั่งโน้นไม่มีท่าขึ้น ว่ายวนไปเวียนมาถูกกระแสแห่งแม่น้ำคงคา พัดตีจมลงไป ตายในแม่น้ำถึงความพินาศ ฉันใดสมณพราหมณ์ผู้เป็นเจ้าหมู่เจ้าคณะ ไม่รู้จักอุบายที่ชอบในการฝึกฝนอบรมซึ่งกันและกัน บางแห่งปฏิบัติธรรมมีแต่ผีบ้า คือกันกับไล่งัวขวมน้ำ บ่เบิ่งท่าขึ้น ไล่แต่ท่าลง ต้อนลงโลด มีแต่เป็นบ้าฮ้องไห้กามีสารพัดอย่าง คันเป็นบ้ามาสนะสิเอากันบาดนี้ เฮาไล่เอาก็ดอกบาดนี้ ดีที่นี่เฮาไล่ลงท่า หาบ่อนขึ้นดีๆ มันว่า ภิกษุผู้เป็นปาโมกข์ ผู้เป็นประธาน สดับศึกษา สันตานัง สืบต่อ ธารณัง ทรงไว้ ซึ่งหลักธรรมอันพระศาสดาสั่งสอน เปรียบเสมือนนายโคบาลที่ตรวจดูท่าขึ้นท่าลงแล้ว ก็นำสู่การอบรมซึ่งกันและกัน หัวหน้าโคลงไปก่อน ต่อมาก็ลูกฝูง โคหนุ่มโคสาว โคตัวแก่ๆ โคตัวเฒ่าๆ โคใช้งาน ว่ายตามไป ตลอดทั้งโคน้อยๆ เกิดมาใหม่ๆ ก็ว่ายคลอเคลียไปกับโคตัวใหญ่ๆ ไปสู่ท่าอันปลอดภัย ภัยฝั่งโน้นก็พากันขึ้นฝั่งโดยปลอดภัย โคเหล่านั้นมันได้อาศัยซึ่งกันและกันในกระแสน้ำ คือแต่เฮา โคเฒ่าก็แม่นยาปู่เฒ่าทั้งหลายเนี่ย นั่นพ่อใหญ่มัน 70 80 แม่ใหญ่ 70 80 ซากแม่กันเฒ่าหลังกองมานั่นโคเฒ่านะ ซุมื้อนี้โคหนุ่มโคสาวเนี่ย โคใช้งาน โคน้อยๆ นิ่นน้อยๆ ตัวน้อยๆ มีลิ้น มีลิ้น ย่างนำก้นไปรับบาตรรับอาหาร หัวบ่พ้น